กลับมาแล้วจ้าทุกคน EP ที่สอง ได้แล้วก็ลดไปจากไว้ที่10ถึง5ถ้าถึงว่า10ถึงก็เราก็โดน ใช่ไหม ใช่ จ้า อืม นะนะ ไหนก็ตอบดิ เออ ที่นี่ก็ ดีเนาะนะนะเนาะ พักก็ดี ฝนก็ไม่ตก ดีดีแล้วนี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอเค ทำไมนานะเลี้ยงเหมือนสัตว์ป่ากับสัตว์ทะเลวะเนี่ย พูดคนเรื่องเลย ใช่ ขอผลหน่อยสิ Skibidi อกหักกับซิกมา ผลใหญ่ๆนะ อย่าบีคมๆแล้วกัน หรือไม่ก็เอาผลแบบปริศนานะเยอะๆ ที่ไม่ใช่แอปเปิลนะนะ แล้ววางเอง เองไป จากใจ ใช่ เจ็บไป จุบไป ได้ เออ ลืมไปตัวไม่มี Robux นี่หว่า <gasps> เปล่า ขอดูหน่อย ทำไมนานะไม่ให้หนูกินข้าว <gasps> นี่มันไข่อีหยังวะเนี่ย ไข่ไดโนเสาร์ Skibidi อกหักเดี๋ยวมานะ ไข่กูอยู่ไหน ไข่ฟอลอ เอ้ย อาบังคาโรตี บ้านยังไม่พร้อมเสิร์ฟเหรอ โอ้บ้านพร้อมเสิร์ฟแล้ว ขอ ลูกแม่ก่อน ขอให้เป็นแคป ไม่อยากแลก ขอละ ฉันอยากจะ เออโอเค อู้ อุ้ย แต่ต้องการแบบ ปริศนาเยอะๆอะ เรื่องแสงก็ได้ เสียงหายไปป่ะ โอเคไม่ได้หาย เว้ยเอามา อ๋อแลกในนี้ใช่ไหม ไม่มีอะ เอาที่เหลือก็ได้ เอาไหนก็ได้ที่กิบมานั่นแหละ เดี๋ยวเราจะแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อย่าให้แบบนี้ อย่าให้แบบนี้ เราต้องให้อีกแบบนึง อย่าพึ่งนะ เราต้องให้อีกแบบนึงสิ นี่เราต้องให้ให้ถูกต้อง นะ เอา มาแลกกันด้วย แลกกับ99.99 billion เสร็จยัง เออ มีแค่นี้เองเหรอ อยากได้อะไรอีกไหม โอเคยกเว้นตังค์ ถ่ายสิทำไมไม่ถ่ายพ่นและกินไปเลย เอาไปขายก่อน ใครอยากมาแลกกับตูมาแลกได้นะ ชื่อตูชื่อนี้เลย ชื่อนี้เลยนะ อันแรกเลย นี่ ชื่อนี้ ใครอยากได้ผลแล้วก็เหมือนอยากได้ตังค์ขอตังค์ไม่ต้องคืนนะ ให้เลย แม่ตังกูอยากอะไรก็ตาม <laughs> เฮ้ยกูทำสั่งขโมยเลย ต้มเลย อะ มีอะไร ได้ จะตอบได้เลย มีงาน แถมมีเสียงสนุกด้วย เอาเลยเอาเลย ไปตลาดกัน ทางได้ไป ลุย เปิดแล้วเนี่ย เตรียมตัว ถึงแล้ว ถึงแล้ว ลงมาเลย มันจะ มา ซื้อเอียงกินดี ซื้ออะไรกินเดียนะ อะไรกินดี ได้ เตอร์นี่เราสวนสนุก แค่นี้เอง เราจะไม่ ตายแล้วเหรอ ดูดิครับสามสองหนึ่ง กลับไปไก่ตายกลับไปโรงพยาบาล กลับไปต้องอยู่รอด เอ้ย เริ่มเล่นอยู่รอด เลิกไปเล่น เล่นเสร็จ อยู่โรงพยาบาล ใช่ สาม สอง หนึ่งเริ่มโอ้ อุ้ยโต้เอ้าไม่ได้เลย เราจะไปร้านช็อปกันดีกว่า ไปต่อไปร้านช็อป ร้านช็อปขายของดีหน่อย ขายไม่ดีเลย เดี๋ยวเตรียมไม้ปักแม่งเลย แบบกิบิดีอกหักกันซิแม่ เย้ ซื้อเพิ่มมาแล้ว ทุกคนจะได้แลกตังค์กับพลอย ต้องเล่นเซิร์ฟวีเท่านั้นพูดง่ายๆ มันจะมีเซิร์ฟวีเหมือนจุดๆๆอะพูดง่ายๆของข่อย ใช่ปอตาย ใครอยากเข้าก็เข้าได้นะอยู่เซิร์ฟวี ไม่เข้าไม่ได้ นี่ เปิดเลย นี่มันไข่อะไรเนี่ย เปิด นะนะ ไหนเว้ย ได้ตัวอะไร ขอปู พี่กา โอเค เราจะมาขายของก่อนดีกว่า เพราะเราเป็นคนขายเนาะ โอเค เราขอหาของสวบก่อน โอ้ น้องกระรอก นี่มันนี่กระรอก ลืมไปว่าตูขายส้มตำ ส้มตำปูปลาร้าว้าย ตัวอะไรวะเนี่ย นะนะ แล้วเผื่อเอาตัวอะไรมาเลี้ยง นะ ไม่ ตัวนี้ คนเขา อันนั้นมันไม่ใช่สัตว์ทะเล สัตว์บก เอาอะไรจิจ๊ะ สกิบิดี้ตัวมันเยอะๆ เอาอาหารทะเล โอเค เดี๋ยวเราจัดการให้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวทำ ไปพกไปสิตรงนั้นน่ะไม่นั่น โอเคก็เราคบหรือไม่ก็เอาสัตว์เลี้ยงมาแลกก็ได้ ดื้อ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 ใส่ให้เรียบร้อย ใส่ให้มัน ใส่ให้ไปสูงใจ ใช้ให้สูงใจโตย โอเคเดี๋ยวเราจะเอาบัตรสักหน่อย เอาบัตรไปนั่นจ่ายตังค์ก่อน โอเค มาแล้วจ้า ทำไมให้หนึ่งแค่ 1K ไปต่อ แป๊บหนึ่ง จะหมดละ เราต้องรอตังทอนก่อน ตังโทคือ1 billion ใช่ไหม 1.8 billion ตังทอนนะคะ นี่ค่ะ
เธอทำหนูนั่นนั่นเราบอกเพลงฮิปฮอปเธอบอกไม่ฟังยุคแกมีหนูเกิดไม่ทัน BUS คือ number one Sigma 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 boy โนหนึ่งหมาป่าเดียวได้พี่ไม่ครินเหมือนกับ Gen Y ชอบน้องใส่เอาใน TikTok
โอเค เสร็จแล้วนะจ๊ะ ทานให้อร่อยนะคะ ได้แล้วของแซ่บ ไม่ไม่ตูเขาใส่สัตว์เลี้ยงก่อน ไปซะ ลูกแม่ ตัวเอง เอาแต่กระรอกตูหายไปไหน ยัง โอเค ปึ๊บเดี๋ยวเราตัดต่อเอง จบแล้ว EP 2มีต่อ มาดูได้เลยนะ บายสกิมิดี้ดำดำเย็ดเย็ด ตุ้ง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 ตีตุ้งดิงตุ้งดิงตุ้งจ้าดูดี เดี๋ยว